คนกระบี่เวลาอยากกินหมูกระทะนึกถึงร้านไหนกันคะ
ร้านนี้
เป็นร้านประจำของโจใครยังไม่เคยลองปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ คือมันเป็นร้านหมูกระทะที่โคตรจะธรรมดาแต่อร่อยแสงออกปากมีเมนู
ค่ะ ปาก
signature เป็นเหลืองผัดซีอิ๊วทองเชื่อมไม่รู้ว่าเวลาเพื่อนๆมากินร้านนี้ชอบกินเมนูไหนแต่สองสิ่งนี้คืออร่อยมากสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับร้านนี้คือหมูหมักอร่อยมากทุกคนทุกอย่างในร้านนี้คือแบบความเข้ากันของหมูกระทะที่แท้ทรูให้ดูเนื้อหมูหมักนะ
เป็น ฟัก จม กัน และ ทุกคน แบบ อะ
พากเสียงไปน้ำลายส่อเลยน้ำจิ้มที่นี่ก็คืออร่อยมากเหมือนกันคำว่าอร่อยไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยร้านที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนถนนใหญ่คนเยอะจนแทบจะไม่มีที่จอดรถงงไหมร้านคือเปิดมา
เลยอะ พูด เป็น แต่ แล้ว
ยี่สิบ กว่าปีแล้วเพิ่งมารู้จักตอนทำงานคืออายุ
แต่โจ้
ยี่สิบ กว่าแล้วคนในเมืองกระบี่เนาะกินร้านหมูกระทะที่มีตำนานมามากกว่า
เช้า ที่ได้
ยี่สิบ กว่าปีแล้วยังนึกไม่ออกว่าร้านไหนร้านนี้คือร้านริมทางหมูกระทะค่ะร้านจุดนัดไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือเพื่อนพ้องมาที่นี่คือจบค่ะ
ถ้าดู เป็น พบ นัด
อร่อยจริงๆ อร่อยแสงออกปาก อร่อยแบบต้องไปลองสักครั้งใครยังไม่เคยไปร้านนี้จะอยู่พิกัดโรงพยาบาลกระบี่หรือว่าใกล้แยกนกอินทรีจริงๆในกระบี่เนี่ยมีร้านที่น่าสนใจอีกเยอะเลย
ถ้า หลังโรง จริง ฝาก
ติดตามโจ้ไว้นะไปกินไปช็อปอีกหลายที่เลยค่ะ
พา